กลับมาอีกครั้งทุกคน Vlog ขิงข่านะครับ EP 5 วันนี้นะครับ Vlog แนวตั้งตามภาษา แม่บ้านลอนดอนนะ ต้องคุยเบาๆนิดนึงเพราะตอนนี้เนี่ยมาทานข้าว นะแถวบ้านนะไม่ต้องแคร์อะไรหรอกนั่งก็คือตอนนี้ภาพก็คือ ไม่ได้เลยถูกไหมเพราะว่าดิฉันกำลัง นั่งในมุมที่ แสงเนี่ยมันส่องมาที่ข้างหลังดิฉันเพราะอะไรคะ ดิฉันร้อนดิฉันไม่สามารถ นั่งหันไปหาถ้าหันไปหาแสงเนี่ยสวยเลย สวัสดีค่ะ Vlog ขิงข่า EP 5 สวยเลยปะสวยเลยปะแต่ว่าเราเนี่ย แต่แสบหน้าไปหมด อันนี้เป็นผิวของคนอายุ นะคะ36แล้วนะฮะกำลัง36ย่าง37นะคะวันนี้เป็นหน้าจริงจริงๆเป็น <laughs> แล้ววันไหนหน้าปลอมก่อนจริงหน้าจริงทุกวันช่วงนี้ไม่ได้ทาอะไรเลยคือเหมือนแบบว่า ก็แค่แบบ บำรุงนะฮะง่ายๆแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้แต่งหน้าเฮ้ยแล้วปกติแต่งเหรอคะก็ มีการเขียนคิ้วนิดหน่อยคือจริงๆนะฮะก็ให้ดูสภาพพอไหวอยู่นะมีหนวดนิดหน่อยมีรอยนู่นนี่บ้างนะฮะเราเป็นมนุษย์อย่าไปเครียดมากตอนนี้เนี่ยพี่นั่งทานข้าวอยู่นะฮะแถวบ้าน ซึ่ง ก็ จริงๆควรนั่งมุมนี้มันจะได้สวยนึกออกไหมฮะแต่ ต้องพูดดังต้องบอกพูดดังไม่ได้เพราะว่าแบบ ต้องให้เกียรติคนข้างหลังมากมายด้วยที่เขากำลังอยู่ในสถานที่เดียวกับเรานะฮะเราก็เสียงประมาณนี้แหละพอแล้วเนาะ ทุกคนก็ไปเร่งเสียงหูฟังตัวเองเอาอะเนาะพี่ขอกลับไปมุมเดิมได้ไหมเพราะว่าประเด็นคือพี่ร้อนอะมันแสบตาไปหมดแต่ว่า อยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งที่มัน อุ้ยพอเป็นมุมนี้ปุ๊บเห็นหนวดเอาไม่เอา อะเจอกันครึ่งทางอะ เจอกันครึ่งทางอะประมาณนี้แล้วกันเนาะแบบครึ่งทางเนาะ คือประมาณนี้แล้วกันเนาะ อย่างที่บอกนะฮะ Vlog ขิงข่าของเราเนี่ยก็คือจะมาเป็นแบบอารมณ์แบบ ไม่ได้เน้นคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์หนักนะฮะเพราะว่าตามเรื่องก็คือขิงข่านะฮะ <laughs> สั้นยาวแล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือไม่บังคับนะคะไม่บังคับ ให้ตามนะคะไม่บังคับให้ต้องมานั่งแบบปั่นยอดวิวนะคะอย่างที่บอก เอาดีๆ20วิวก็คือถือว่าจบแต่ละตอนตั้งไว้จะไม่กดดันตัวเอง20วิวปุ๊บจบเลยทันทีนะคะแล้วก็กลับมาต่อเลยทันทีนะคะรายการจะมีกี่ตอนกับ Vlog ขิงข่าไม่รู้นะคะอาจจะจบที่100 EP นะคะหรือไม่ก็อาจจะจบที่ EP ที่7เป็นไปได้หมด Thank you ตอนนี้อาหารเที่ยงมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ก็จะลงทั้งใน Instagram นะคะเป็นในแนวตั้งลง Facebook บ้างถ้าไม่ลืมนะคะแล้วก็จะลงใน YouTube นะคะส่วนใน YouTube ของเราตอนนี้ก็ <laughs> จริงๆคือในฐานะของคนที่แบบเล่น YouTube แรกๆอย่างที่บอกอะแล้วมีคนตามอยู่แสนกว่าคนพี่ว่าก็เยอะแล้วล่ะนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะต้องพูดตาม pattern อ่ะร้อนต้องพูดตาม pattern ของแบบ YouTuber นิดนึงอย่าลืมกด subscribe นะคะแต่ลืมบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเอาดีๆไหมเพราะอะไรรู้ป่ะ นั้นพี่ขอพูดอย่างนี้ดีกว่า อย่าลืมกด subscribe นะคะ แต่ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ วันวันหนึ่งอ่ะ คุณกด subscribe ไม่หยุด ทุกช่องบอกให้คุณกด subscribe เก็ตปะทุกคนบอกให้คุณกด subscribe เอ่ยให้คุณแบบ กด กระดิ่ง อีดอกโอ้ยขอโทษค่ะพูดคำหยาบไม่ edit ออกนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของบริบท เมื่อกี้บริบทพอไหว คือวันหนึ่งแม่งแบบ เด้งเด้งกูต้องดูอะไรเต็มไปหมดนั้นกับ Vlog ขิงข่าเนี่ย คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณมานะคะ คุณไม่พร้อมคุณออก แล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีเนื้อหาอะไรอ่ะ ชื่อ vlog ก็บอกอยู่ว่า vlog ขิงข่ากับความคาดหวังอ่ะ คุณคาดหวังไปเองนะคะเอาเป็นว่าดิฉันจะไม่มีความคาดหวังนะคะ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะสอนเรื่องภาษาอังกฤษ จะสอนเรื่องมุมมองชีวิต สอนเรื่องอะไรไม่นะคะ อันนี้เป็น vlog แบบชีวิตมนุษย์ง่ายๆ สุดๆ แต่ว่ามีหลายคน feedback มาเหมือนกันบอกว่ามันเหมือนแบบเพื่อน FaceTime มาคุย ซึ่งพี่อันนี้พี่ชอบเหมือนแบบเฮ้ยแก คิดถึงนะ เป็นไงบ้างอะเราลูกกอล์ฟนะ ตอนนี้เราแบบเรากินข้าวอยู่ อุ้ยนกบินคุณแป๊บหนึ่งแป๊บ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 มีคอนเทนต์ อุ้ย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 มีคอนเทนต์คุณมีคอนเทนต์ รายการเปลี่ยนเป็นแบบอยู่ดีก็เป็นแบบแนวแบบส่องนกส่องโอ้ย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  เอานะ ว่าไปนะ เอาดีๆ เออ มีคอนเทนต์อยู่นะ เฮ้ยเขาทำอะไรไม่รู้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งลืมเรื่องก่อนนะอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์เนี่ยขิงข่าไหมล่ะมึง ขิงข่าจริง คุณใครเชี่ยวชาญเรื่องนกอ่ะ บอกหน่อยดิ นกเขาทำอะไรกัน คุณ เขาทำอะไรกัน คุณ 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 คุณเขาทำอะไร โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วคุณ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 เขาทำอะไรกัน เดี๋ยวก่อน2 นาทีแล้วเมื่อกี้ดูนกอยู่อะเห็นไหมยังไม่มีเนื้อหาเลยอะวันนี้จะมาเมาท์นิดนึงแล้วกันว่า จาก กระแส แววนไปที่มันเกิดขึ้นพี่ขอบอกเลยว่า วันนี้พี่จะใช้โทนเสียงนี้นะ เพราะว่าอยู่ในคาเฟ่แล้วก็มันไม่อยากรบกวนคนอื่นอะ กระแสแววนไปที่มันเกิดขึ้นอะพี่แบบโคตรตกใจเลยรู้ป่าวว่า มันไปตั้งแต่ เพจใหญ่ ๆ มากมาย คือการที่พี่เห็นแบบไทยรัฐพูดถึงนึกออกไหมฮะอีจันก็เอาไปพูดถึง หรือเพจใหญ่ ๆ อีกหลาย ๆ เพจเอาไปพูดถึง คือไปจนถึงสถานทูตบางสถานทูตอะไรเงี้ยแล้วก็เพจใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นเต็มไปหมด พี่ว่ามันเป็นกระแสที่ดีที่อาจจะก่อให้เกิดการพูดคุยและถกถามกันในหลาย ๆ มิติของเรื่องแบบ อุตสาหกรรมแฟชั่น ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็น อู้นก อู้แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่เหมือนในหนังสยองขวัญหรือเปล่า มึงจะลงมาจิกตากูหรือเปล่า ซึ่งก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่ มันปฏิเสธไม่ได้อะเพราะว่ามันก็ส่งผลต่อโลกคือจริงๆทุกอุตสาหกรรมแหละทุกการใช้ชีวิตของเราแหละมันก็ส่งผลหมดเพียงแต่ว่าเราก็ไปทีละเฟสไปทีละมิตินึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าใครตามพี่มาก็จะเห็นว่าตั้งแต่ทำ Little Big Green ไปกดไลค์หน่อยนี่ขอร้อง เราก็พูดตั้งแต่เรื่องของแบบ single use plastic เรื่องของแบบ over consumption เรื่องของ อาหารการกินเรื่องของอะไรเงี้ยแล้วมันก็ค่อยๆไปทีละมิติไปทีละมิติคือแน่นอนแหละมนุษย์เราอ่ะเราการใช้ชีวิตของเราปกติอ่ะไม่ว่าเราจะระวังแค่ไหนก็ตามมันส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้ในหลายๆมิติพี่ก็ไม่ได้ว่าเป็นคนกรีนแบบโอ้โห 100% อะไรเงี้ยย้ำตลอดว่าถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นต้นไม้ที่เริ่มกับ Little Big Green ตามคอนเซปต์ as green as you can นะ พี่ว่าตอนนี้พี่คงเป็นเหมือนแบบ เกินต้นกล้าแล้วเพราะว่า อีนกมันทำอะไรกันเนี่ย เกินต้นกล้าแล้วเพราะว่าเราก็จริงจังมาเป็นแบบ2ปีเข้าปีที่3แล้วเนาะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครตามก็จะเห็นว่าพี่ก็เป็นมังสวิรัติไปแล้วบอกลาแบบเนื้อสัตว์ไปแล้วเรื่องอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ การทำปศุสัตว์ส่งผลต่อโลกยังไงก็ไปลองหาข้อมูลดูแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า วันนี้พอพี่เริ่มเป็นต้นไม้ที่อาจจะเกินความเป็นต้นกล้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามิติอื่นๆมันดีไปหมดอะมันก็ยังมีหลายมิติอยู่ที่พี่ก็แบบค่อยๆปรับไปดังนั้นวันนี้ในภาพที่ชัดของพี่คือพี่เป็นคนแต่งตัวแล้วอย่างที่พี่บอกว่ามันมีช่วงนึงที่เราอยู่ในวงการเยอะๆอะ มันก็ติดภาพว่าแบบว่า ติดภาพคิดไปเองอะเก็ตไหมว่าแบบเฮ้ยเราต้อง ใส่เสื้อผ้าแบบ ใหม่ในการถ่ายรายการคือมันเหมือนบางทีก็คิดไปเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็สังคมด้วยส่วนหนึ่งอะนึกออกไหมว่าเราจะเห็นคนในวงการบันเทิงอะหรืออินฟลูเอนเซอร์เฮ้ยตัวเองก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วนะ ใส่เสื้อผ้าแบบซ้ำๆอะลุคเดิมๆอะออกแบบออกรายการหรือไปงานอีเวนต์อะที่มันเป็นชุดเดิมๆอะพี่ว่าค่อนข้างน้อย แต่ถ้าในแบบในชีวิตจริงอะเอาจริงๆในชีวิตจริงอะเราใส่เสื้อผ้าซ้ำกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่าอะไรเนี่ย ก็เราก็มีเครื่องซักผ้าแล้วเนี่ยพี่ก็อยู่หน้าร้าน นี่ร้านประจำ ร้านเอาผ้ามาซักเราก็ต้องซักผ้าเราก็ใส่วนน่ะเก็ตไหมเพียงแต่ว่าค่านิยมของการแบบต้องใส่ชุดใหม่ตลอด เสียงรถยนต์ ไม่ตัดเลยนะ8นาทีค่านิยมของการต้องใส่ชุดใหม่ตลอดในการ ออกงาน ออกทีวีสัมภาษณ์ไปงานแต่งไปเที่ยวหรือบางทีไปเที่ยวอย่างเงี้ยต้องหาชุดใหม่พี่ว่าสำหรับพี่อันนี้ส่วนตัวสังเกตว่าแวร์วนไปพี่ก็ไม่ได้บังคับอะเพราะมันมีหลายมุมที่คนก็แชร์กันมาอะไรเงี้ย สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าอยากใส่ชุดเก่าแวร์วนไปแล้วอะแล้ววันนี้คือพี่อยากจะจริงจังกับเฟสนี้ที่ ในอนาคตน่ะพูดตรงๆคงจะต้อง ตัดการ ซื้อของใหม่ไม่ว่าจะเป็นของมือสองด้วยนะพี่ว่าคงต้องให้มันจบไปเลยคงต้องไม่ซื้อแล้วล่ะเว้นแต่ว่ามันจะพัง ของมันจะพังจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วก็ซ่อมไปก่อนก็เข้าสู่การแบบเนี่ยอย่างร้านเนี้ยเขาก็มีการซ่อมเสื้อผ้านะฮะ กระดุมหลุดเอยเสื้อผ้าขาดหรืออะไรแบบเนี้ยก็เอามาปะเอามาอะไรอย่างเงี้ยได้ก็คงต้องเป็นเฟสนั้นไปก่อนพี่ตั้งใจว่าในอนาคต รายการใกล้จบละแสงสวยนิดนึง กูร้อนมากเลย นะคะพี่ตั้งใจว่าในอนาคต <laughs> คงต้องหยุดซื้อทั้งหมด ไปเลยอะแต่ณตอนเนี้ยพี่ว่าการที่พี่ทำได้ส่วนตัวนะแบบทำได้ถึง 95% แล้วนะพี่ว่าจากการไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้านะกระเป๋า รองเท้าเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้คู่นี้ใส่โคตรบ่อยเลยอะอันนี้ได้มานะทำงานร่วมกับ1แบรนด์อันนี้นานละแต่โคตรใส่สบายเลยนะฮะไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน นะฮะ เนี่ยก็ต้องใช้เขาจนกว่าเขาจะพังอะนะ หรือไม่ก็กางเกงตัวนี้ นึกออกไหมหรือไม่ก็กระเป๋าอันนี้เป็นของแบรนด์คนไทยกระเป๋าใบนี้พี่ชอบมากใช้บ่อยมากบ่อยมากไม่ได้เป็นยี่ห้ออะไรนะฮะราคาไม่หลักพัน นะ หรือไม่ เนี่ยแว่นแม้กระทั่งแว่นวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านแว่นก็ยังบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อใหม่ ก็เอาอันนึงมันก็ต้องใช้อะให้นานที่สุดอะแว่นมันก็ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้นานอะเห็นมันก็ลามไปเองอะหรือแม้กระทั่งนาฬิกาอันนี้ก็เป็นของมียี่ห้อคุณแม่ซื้อให้ก็ใช้อันเดียวไปจนกว่ามันจะพังอะ ดังนั้นคือ วันเนี้ย อันนี้มันเป็นชีวิตของพี่ ซึ่งพี่ก็เข้าใจว่าแบบว่าหลายคนก็ยังแบบยังทำไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรเพราะเวลาพี่ออกมาทำแบบนี้พี่ก็บอกว่ามันก็ พี่ไม่ได้มองมันเป็นแคมเปญนะคือถ้าเกิดว่าใครตามแวร์วนไปตลอดจะเห็นว่าจริงๆพี่ทำมาสักพักแล้วนะกับคอนเซปต์นี้เพราะว่า กับแบบแนวคิดนี้อะไรเงี้ยจริงๆพูดเรื่องนี้มาสักพักแล้วใช่ไหมแต่ มันยัง ไม่ได้เข้าสู่เป็นวงกว้างอะ เก็ตปะจนกระทั่งวันเนี้ย อยู่ดีมันก็ mass มันเหมือนอยู่ดีแบบคุณพูดเรื่องนึงมาตลอดตลอดตลอดสักพักแบบวันนี้แบบอ้าว mass เฉยเลยจ้ะแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่ว่ามันดีแล้วก็เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปเพราะว่าจริงๆมันก็ถือว่า เป็นสิ่งที่พี่เพิ่งเริ่มคือบางสิ่งที่คุณเห็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยเสื้อคลุม เนี่ยก็ของเก่าเนาะ คือของเก่าของพี่ก็ยังดูใหม่อยู่ดีเพราะพี่เป็นคนดูแลรักษาของนึกออกปะแล้วที่สำคัญคือของอย่างเงี้ยต้องดูกันไป ว่าต่อไปนี้เวลาพี่ลงรูปหรือลงวิดีโอเดินเล่นคุณชอบวิดีโอเดินเล่นพี่บ้างจริงเดินไปเรื่อยเลยนะแล้วพี่แฮชแท็กว่าแวร์วนไปเมื่อไหร่ถ้าพี่แฮชแท็กแวร์วนไปอ่ะพี่บอกเลยว่ามันหมายความว่า ของในตัวพี่อ่ะไม่ใช่ของใหม่ และค่อยดูกันว่าวันนี้พี่36ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูกันว่าตอนอายุพี่46ไว้อายุ46จะเป็นไงหรือ56เสื้อตัวเนี้ย มันจะเป็นยังไงหรือแบบรองเท้าอันเนี้ย มันจะมีอายุไขแค่ไหนหรือว่านาฬิกาอันเนี้ยหรือแว่นอันเนี้ยมาลองดูอายุไขของมันกันดีกว่าพี่ว่านั้นเป็นความน่าตื่นเต้นที่พี่กำลังรอที่จะค้นพบเหมือนกัน กับเส้นทางนี้ของพี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วพี่ก็ดีใจที่แบบมัน มีการพูดถึงประเด็นนี้กันในวงกว้างถือว่าถ้านี่เป็นแคมเปญหนึ่งที่เหมือนแบบคนที่เขารณรงค์เรื่องอุตสาหกรรมแฟชั่นเขาทำอ่ะอันนี้ถือว่า พี่ว่าประสบความสำเร็จมากคือคนพูดถึงเยอะมากเปลี่ยนมุมกล้องจะได้ดูตื่นเต้น เห็นไหมจริงมันควรถ่ายมุมนี้แต่ต้นเนาะเพราะว่าแสงมันสวยคือ พูดเลยว่าคนมันพูดถึงเยอะมากดังนั้นก็ อยากจะบอกทุกคนที่ ร่วมพูดถึงแวร์วนไปว่าพี่ดีใจแล้วก็ขอบคุณกันละกันนะฮะอ่ะวันนี้ vlog ขิงข่ามาแบบไม่ตัดวันนี้ไม่ตัดเลย จบแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าต้องไปทานข้าวแล้วนะคะวันนี้ก็กินข้าวนะคะอยู่แถวบ้านเพราะว่า อากาศมันดี เอาไม่จบว่ะจะลาก็ไม่ลา เรื่องของมึง อยากดูต่อไม่ว่านะ ก็ มีสิ่งเล็กๆอยากจะบอกแล้วกันเพราะว่าวันนี้จริงๆคือ เวลาเราเห็นอากาศแบบนี้ที่ลอนดอนจะย้ำตลอดเลยว่ามันต้องรีบออกมาเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่เรื่องเป็นฤดูแบบใบไม้ ร่วงละ กลางวันเนี่ยมันจะสั้นละ แล้วถ้าวันไหนมีแดดอย่างเงี้ย ก็ต้องออกนึกออกปะแล้วความน่าสนใจคือ แดดแบบเนี้ยจริงๆมันดูเหมือนแบบว่า มันดูเหมือนจะช่วยเนาะ มันดูเหมือนแบบว่าจะแบบว่าช่วยให้เราอุ่นอะไรเงี้ยมัน ก็มีความน่าสนใจว่า แต่ตัวอากาศอ่ะ มันมีความเย็น อยู่เยอะ มากเหมือนกันทำให้เนี่ยดูดิก็ต้องแต่งตัวหนาๆไปหมดบางทีแบบร่างกายมันก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเหมือนแบบแดดเนี่ย เอาหน้าไปโดนมันก็แสบมันก็ร้อนแล้วก็รู้เลยว่าแดดแบบเนี้ย มันทำให้หน้าเราแบบ อันนี้ให้ความรู้พี่หน่อยพี่คิดว่าอันแดดอย่างเงี้ยทำให้ผิวหน้าเราหรืออะไรเงี้ยไม่โอแน่ๆแต่ว่าแบบ แต่ด้วยความที่แบบ อากาศมันเย็นอะอากาศมันเหมือนหนาวมากเราก็แบบในใจเราก็แบบอุ๊ยกูก็อยากได้ความอุ่นอะไรเงี้ยเก็ตปะก็เลยมีความงงๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะก็ เอาเป็นว่า vlog ขิงข่าวันนี้เกือบ15นาทีแล้วต้องลาแค่นี้นะคะลาแล้วนะคะเราเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะถ้าชอบพิมพ์กุ๊กกูวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะบาย